สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่ถูกถามมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะคือเพราะว่าหนังเรื่อง ทองเนื้อเก้านะคะลำยองนะคะเพิ่งจะจบไปน้องก็เลยรูปมาแปะที่ Facebook บอกว่าพี่ช่วยแต่งลุคนี้ให้หน่อยได้ไหมคะทีนี้ตอนแรกพิมก็กะว่าเอ๊ะจะทันไหมนะเพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะคะไม่ค่อยมีเวลามาทำวิดีโอ how to เท่าไหร่ก็แต่ก็พอมีเวลาปุ๊บรีบ search Google ใหญ่เลยนะคะแล้วก็หามาแล้วก็เอารูปมาลองเปรียบเทียบดูว่าเอ๊ะมันต้องแต่งอะไรยังไงประมาณไหนนะคะก็ ตีความออกมาได้ประมาณนี้คือหน้าผิวเรียบเนียนไข่ปอกนะคะแล้วก็ตาอ่อนบางปากสีกระแจ๊ดแล้วแต่ว่าวันนั้นสีไหนอะไรเงี้ยเห็นในรูปของเขาเนี่ยนะคะจะมีสีแดงสีชมพูปี๊ดสีส้มสีอะไรแบบนี้นะคะเพราะนั้นถ้าคุณอยากลำยองที่แท้จริงคุณต้องมีลิปสติกหลายๆสีที่เป็นสีจัดๆตัวไว้ด้วยนะคะก็แต่งไม่ยากเลยนะคะขอบอกเลยนะคะแล้วก็ ใช้เวลาไม่นานด้วยลองดูค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะคะพี่มาใช้เป็นตัวนี้ได้มาใหม่อู้ตอน test นะดีใจชอบมากนะคะเนื้อดีมากนะคะตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ It's Skin นะคะชื่อว่า Dear My Muse เป็น บี บี Fluid นะคะรุ่น Pure Aura เขาจะมีสองรุ่นนะมี Pure Aura กับอีกตัวหนึ่งนะคะที่แบบว่ามีความเป็นน้ำมากกว่านี้คือบางกว่านี้อีกนะคะอันนี้เนี่ยผสม เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ด้วย ตอนลองชอบมากนะคะเดี๋ยวให้ดูเนื้ออย่างนี้แล้วกันนิดนึง ว่ามันใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ไหลเลยนะคะเพราะว่ามีความเป็นน้ำเยอะเป็น บี บี Fluid ปกติเราเจอ บี บี ครีมอะไรอย่างนี้ถูกไหม บี บี ที่เป็นเนื้อเหมือนกับเนื้อมูสหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เป็นเนื้อ fluid นะคะชอบ work เบาบางแต่พอลงปุ๊บนะหน้าเนียนเลยอะนะคะ ชอบมากๆยังไงก็แล้วแต่นะคะต่อให้บางนะคะก็ยังคงคอนเซปต์ของ บี บี เอาไว้นะคะก็คือควรที่จะลงทีละน้อยทีละจุดแล้วค่อยๆไล่กระจายเกลี่ยออกไปนะคะอย่าไปลงแบบห้าจุดอย่างเงี้ยเหมือนเวลาที่เราลง อื่นๆเช่นมอยเจอไรเซอร์นะคะมันจะไม่เหมือนกันอันนี้คือเราต้องเกลี่ยไปเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีถ้าเป็นเนื้อน้ำเนื้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดเขาเซ็ตตัวเร็วเขามีความคุณสมบัติในการเอ่อเซ็ตตัวเร็วมากๆอย่างเงี้ย บางทีเกลี่ยไม่ทันนะคะกระจุกเป็นก้อน ติดขาวๆไว้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ตรงไหนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะกลบอยากจะอะไรอย่างนี้นะคะก็ลงเยอะเป็นพิเศษนิดนึงหรือไม่ก็ร้อยเขาแบบว่า ระเหยนิดนึงก่อนนะคะแล้วค่อยมาเกลี่ยมันก็จะดูแบบ เนียนมากยิ่งขึ้น มีความสามารถในการกลบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องทาทั่วหน้าก็ได้ไม่จำเป็นนะคะบางคนนะอาจจะมีแบบแดงๆอะไรอย่างเงี้ยแค่ตรงเฉพาะช่วงปีกจมูกตรงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยคุณลงเฉพาะจุดก็ได้แค่ให้หน้าเนี่ยมันดู สม่ำเสมอนะคะก็เพียงพอแล้ว อย่างในกรณีกรณีนี้ของพิมเนี่ยนะคะพิมลงแค่เนี่ยช่วงใต้ตานะคะตรงจมูกเนี่ยของพิมที่ชอบมีรอยแดงหลายนี่ไปโดนตัวอะไรกัดมานะคะแดงๆก็ลงแค่นี้ก็ได้หรือถ้าเกิดคุณลงแค่นี้บอกเฮ้ยแต่ยังมีบางจุดที่แบบว่ามันโดดเด่นขึ้นมาจริงๆอย่างสมมติกรณีนี้ของพิมพ์ตรงนี้ใช่ไหมคะหรือก็อยากจะกลบใต้ตาเพิ่มเนี่ยก็สามารถใช้เป็นคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะแต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่จำเป็นคุณอยากจะแต่งเบาบางนะคะก็ไม่ก็ออกไปได้เท่านี้เลยก็ได้โอเคแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมก็เลยใช้เพื่อเป็นการทดลองให้ดูใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS นะคะรุ่น Radiant Creamy Concealer นะคะเบอร์ เบอร์ medium สองนะคะของพิมก็ใช้อยู่เบอร์นี้แหละนะปกติสีพิมพ์สีผิวพิมไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้คอนซีลเลอร์กลบทับลงไปได้นะคะเป็นคำถามมาอีกเหมือนกันว่าใช้คอนซีลเลอร์ตอนไหนลงรองพื้นก่อน บี บี ก่อนแล้วค่อยลงคอนซีลเลอร์หรือว่าลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับความจำเป็นของคุณถ้าเกิดว่า ต้องการลงคอนซีลเลอร์แค่จุดเล็กๆอย่างกรณีนี้เงี้ยค่ะเพราะนั้นปุ๊บอยากจะลงตรงใต้ตานิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือคุณลงอย่างอื่นให้ลงรองพื้นหรือลง บี บี ให้เสร็จก่อนแล้วคุณค่อยลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดที่ต้องการนิดหน่อยพอนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโอ้โหเป็นฝ้าเป็นกากเบลอเลยอะไรอย่างนี้นะก็ลงคอนซีลเลอร์ให้เรียบร้อยก่อนกลบให้เรียบร้อยแล้วค่อยใช้พวกรองพื้นและ บี บี ครีมตบตามทีหลังนะคะแล้วตรงไหนที่ยังเหลือยังขึ้นมาให้เห็นอีกเนี่ยก็ค่อยใช้คอนซีลเลอร์แปะทับเป็นชั้นที่สามไปนะคะอะไรประมาณนี้ ได้ผิวหน้าแล้วนะคะมีความสุขจะบอกว่าตัวนี้มันเลิศมากเลยอะเมื่อไหร่มีขายแล้วก็ไปลองดูนะคะเพราะว่าเป็นตัวแรกของ บี บี ในบรรดา บี บี ที่พิมใช้พิมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ชอบมากเลยเพราะว่าพิมไม่ได้ต้องการการปกปิดอะไรมากมายแล้วนะคะแล้วพอมาเจอที่เป็นเนื้อ fluid เลยค่ะ <laughs> อยากใช้มากอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับแป้งนะคะพิมใช้อันเดิมอันนี้อาวิยองนะคะ ใกล้หมดเต็มทีคือตลับนี้นี่สาบานหรือว่าจะต้องใช้ให้หมดแบบไม่เหลือขอบเลยให้ได้นะคะทุกวันนี้ใช้พยายามเอาแปรงเนี่ยค่ะถูขอบนะจะได้ใช้ให้หมดจริงๆจะไม่ยอมให้เหลือ จะต้องแนวพอเพียงอะไรแบบนี้นะคะใช้ให้หมดจริงๆไม่ทิ้งของ ให้เสียเปล่า ก็เซตทั้ง บี บี นะคะแล้วก็คอนซีลเลอร์แต่จริงๆแล้วเจ้า บี บี เนื้อ fluid อันนี้ไม่ต้องเซตก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากให้แบบฉ่ำ glow วิ้งวิ้งอะไรแบบนี้นะคะออกสไตล์ผิวเกาหลีก็ ลองดูวันนั้นมีวันหนึ่งพูดผิดนะจะบอกว่าดูฉ่ำ glow วิ้งวิ้งผิวเกาหลีแต่เลยพูดเป็นฉ่ำ glow วิ้งวิ้งผีเกาหลีนะคะ เป็นกลายเป็นผีเกาหลีแล้วไม่เคยเห็นนะผีเกาหลีเนี่ยเคยเห็นแต่ผีญี่ปุ่นเคยไหมตอนเด็กๆเวลาดูการ์ตูนเนี่ยก็จะเป็นแบบกระดาษแปะอะไรแบบนี้นะ ไม่เคยเจอนะผีเกาหลีอาจจะเจอผีเกาหลีก็ตอนแต่งหน้าแล้วแบบรองพื้นบีบีผิดเบอร์เลยนี่นะหน้าขาวเชียวนะ ฮ่า เรียบร้อยนะคะก็เตรียมผิวกันเสร็จแล้วมาดูคิ้วบ้างนะคะคิ้ววันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วอันโปรดพิมพ์เลยนะคะจะเป็นของ Christian Dior นะคะสีที่พิมใช้คือสีที่ชื่อว่า Brown นะคะเบอร์ห้าเก้าสามนะคะ ก็เป็นดินสอธรรมดาแบบนี้นี่แหละ พิมพ์ใช้เติมสีแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะไม่ได้แบบว่า ใช้เยอะมากมายมองไม่เห็นนะในกระจกมองเข้าไปใน อ่าแบบนี้ เพราะบางทีเวลาที่คุณลง บี บี ครีมนะคะหรือว่ารองพื้นเนี่ยมันจะเข้าไปติดอยู่ที่ผิวหนังใต้เส้นขนคิ้ว มันทำให้คิ้วของคุณดูซีดผิดปกติ นะคะเพราะนั้นเนี่ยก็ใช้พวกดินสอหรืออะไรพวกนี้ค่ะลงเพิ่มได้นะคะ เห็นไหมตรงหางคิ้วเนี่ยขาวเลยนะ เมื่อกี้โดน บี บี เข้าไป ใช้เป็นดินสอมันก็สะดวกดีนะคะเพราะว่าดินสอเนี่ยมันง่ายอ่ะมันแบบพกก็ง่ายแล้วก็ง่ายไม่ต้องมามีแปรงแยกต่างหากถ้าเกิดว่าคุณเหลาไปดีๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือใช้ได้เป็นอาทิตย์น่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทอย่างเงี้ยคือเนื้อมันไม่นิ่มมากเกินไป ซื้อมาแท่งนี้ต้องบอกตอนซื้อก็ปวดใจนะเจ็ดแปดร้อยบาทอะไรเงี้ยแต่คือใช้มาเป็นชาติ ก็ไม่เห็นจะหมดสักทีนะคะแล้วก็อ่ะ ใช้ตรงแปรงตรงก้นเขาเนี่ยนะคะเกลี่ยนิดนึงนะคะถ้าเกิดตรงหัวมันดูเข้มไปเอานิ้วถูๆหน่อยนึงคนถามถามมาบอกป้าคะทำยังไงให้ตรงหัวคิ้วมันเบลอป้าก็เอานิ้วถูนี่นะคะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติอยากจะบางคนที่เส้นขนคิ้วน้อยนะคะอยากจะเพิ่มจำนวนหรือให้มันดูเข้มข้นมากขึ้นเนี่ยเขาจะมีตัวนี้นะคะของ Benefits นะคะที่ชื่อว่า Give Me Brow นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นมาสคาร่าสำหรับคิ้วที่พอปัดแล้วทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับขนคิ้วมันมีเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้คือคือช่วยเส้นขนคิ้วที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันดูแบบชัดมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะลองปัดดูก็ได้ ซึ่งจากที่พิมสังเกตมาคือเวลาทำเวลาใช้เจ้าตัวนี้ในวิดีโอมันจะดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรือถ้าเห็นก็เห็นเบาบางมากนะคะแต่เวลาในชีวิตจริงมันจะเห็นชัดกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเส้นขนคิ้วที่ถูกมาสคาร่าเนี่ยมันอยู่ซ้อนบนคิ้วที่สักแล้วและมีเอ่อเนี่ยค่ะสีของเจ้าดินสอเนี่ยแปะอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะน้ำหนักจะเห็นยากนิดนึงแต่เวลาถ้าเกิดเจอตัวต่อตัวเนี่ยมันจะดูแบบเหมือนคิ้วขนคิ้วฟูขึ้นมานะอะไรประมาณนี้นะคะเอาละค่ะไปแต่งตาค่ะเอาละค่ะได้ตาลำยองมาแล้วหนึ่งข้างนะคะจะบอกว่าตาลำยองเป็นตาที่มีเลยคุณไปดูรูปจากในในพวกอินเทอร์เน็ตนะพิมพ์ search Google หารูปนุ่นวรนุชในบทลำยองนะคะคือ key ของลุคนี้คือต้องมีเบ้าหน้าแบบคุณนุ่นนะคะ ซึ่งไม่มีนะก็ได้ประมาณนี้นะคะก็คือหญิงลุคก็คือว่าแต่งให้ตาตรงนี้คือเบาบางแล้วก็อายไลเนอร์เส้นเล็กๆแล้วก็ติดขนตาปลอมที่แบบว่าเป็นเส้นเล็กๆบางๆไม่ต้องเป็นแผลห้ามเป็นแผลหนาเด็ดขาดนะคะแล้วก็น้อยๆอะไรแบบนี้ให้มันแบบแยกเส้นเอาไว้ก่อนวันเถอะนะคะอ่ะมาลองเลยเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะพิมพ์ใช้เอ่อ palette นี้นะคะ Pupart palette ของพูป้านะคะจะมีสีประมาณนี้นะคะค่อนข้างเยอะพิมพ์เดี๋ยวจะใช้สองสีแรกนี้นะคะสีขาวกับสีชมพูนี้ลงตรงช่วงโหนกคิ้วนะคะแล้วก็จะเอาสีชมพูกับสีน้ำตาลนี่นะคะลงตรงช่วงเปลือกตาแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้สีน้ำตาลนี้แหละค่ะในการ contour นะคะช่วงจมูกนิดนึงแล้วก็ใช้สีดำลงตรงช่วงขอบตาเอ่อเพื่อเซตอายไลเนอร์นะคะมาเอาสีชมพูกับสีขาวนะคะลงที่ใต้คิ้วกันก่อนเลย หรือถ้าเกิดว่าคุณมีพวกแบบที่เป็นดินสอที่เขาใช้แบบเขียนใต้คิ้วแบบว่าทำให้ใต้คิ้วมันดูแบบคมเป๊ะอะไรประเภทนี้นะที่มาจากร้านที่เขาทำคิ้วทั้งหลายอะไรเงี้ยนะก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน จากนั้น เอาเป็นสีชมพูและน้ำตาลนะคะ ลงที่เปลือกตา คือลุคนี้เนี่ยเขาไม่มีคัดบ้งคัดเบ้าจริงๆแล้วอายแชโดว์ก็ดูเสมือนว่าเขาไม่ได้ใช้เลยนะคะคือ เนื่องจากพิมก็ไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ด้วยไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูละครไม่ใช่นะไม่ได้ดูละครเรื่องนี้เลยนะคะได้ยินแต่ใน ใน ข่าวใน Facebook อะไรทั้งหลายพอเวลามีหนังเรื่องนี้ก็จะได้มี Facebook ตลอดเวลานะคะทุกคนจะแบบออกมาอุ้ยลำยองอย่างนี้อย่างนั้นอะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง พิมไม่ได้ดูด้วยหลังจากนั้นจะใช้สีน้ำตาลนะคะลงตรงช่วง เนี่ยค่ะสันจมูกนะคะตรงนี้ไล่ลงมาไม่ต้องเข้มมากจริงๆแล้วเอ่อจากภาพที่เห็นของคุณนุ่นเนี่ยนะคะ เขาแต่งหน้าไม่เยอะแต่ว่าถึงแม้ว่าหน้าของคุณนุ่นเนี่ยจะมีมิติอยู่แล้วนะคะคือเป็นคนที่จมูกโด่งอยู่แล้วมีโครงหน้าที่สวยอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยัง shading นะเขายัง shading พอสมควรมีบ้างเพราะว่าเป็นลุคที่แต่งน้อยอะค่ะคือมันไม่สามารถจะเยอะได้มากถูกไหมเพราะว่ามันเป็นหนังแบบหนังออกแนวพีเรียดเก่าอะไรประมาณนี้ก็จะแสดงไลฟ์สไตล์ว่าโอ้โหเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงสมัยเก่า <laughs> สมัยก่อนเข้าใจว่าคุณแม่พิมบอกว่าหนังเรื่องนี้แม่ดูตั้งแต่แม่ยังสาวพิมก็เลยเข้าใจโอเคนี่ต้องเป็นหนังสมัยเก่าก่อนเหมือนกับหนังคู่กรรมอะเวลามาทำใหม่เราก็รู้สึกว่านี่มันหนังสมัยก่อนนะไม่ใช่หนังสมัยนี้ที่แบบทุกคนมาถือเอ่อโทรศัพท์เล่น Facebook อะไรอย่างงี้กันอะไรประมาณนี้นะเอาแค่นี้ก่อนนะสำหรับ shading นะคะแล้วก็สำหรับดวงตานะคะเอ่อเนื่องจากว่าลุคนี้เนี่ยต้องการเส้นขอบตาสีดำที่บางๆมากๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่จะไม่ใช้ดินสอเขียนลงไปที่ขอบตาโดยตรงแต่จะใช้แปรงหัวเล็กๆเห็นไหมเล็กๆแบบนี้นะคะป้าย เจ้าอายไลเนอร์ออกมาจากแท่งของเขาเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเขียนลงไปนะคะโดยที่อายไลเนอร์ที่ใช้นี้เป็น Urban Decay ยี่สิบสี่ เซเว่น สี Perversion นะคะสำหรับแปรงก็เป็นแปรง Sigma นะคะเบอร์ อี สิบเจ็ด อี สิบเจ็ด นะคะป้ายเลย เพราะว่าถ้าเป็น เอ่อ ยี่สิบสี่ เซเว่น อันนี้เนี่ยนะคะคือว่าเนื้อมันค่อนข้างอ่อนทำให้แปรงเนี่ยสามารถที่จะถูๆๆแล้วก็ขูดเอาเนื้อของอายไลเนอร์เนี่ยขึ้นมาได้เลย อีกยี่ห้อหนึ่งที่หาง่ายๆก็ Intuit นะคะ Intuit ก็ถือว่านุ่มทีเดียวนะคะ แต่ว่าพิมเก็บไว้ที่อีกบ้านหนึ่งนะ ก็เลยไม่ได้ไม่มีใช้ในวิดีโอนี้นะคะ ก็พยายามเขียนให้ชิดขอบตามากที่สุด นะคะ ให้เส้นเล็กๆบางๆ แค่ให้ดูเหมือนมีขนตาที่หนาขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่พอค่อยๆเติมนะคะ เพราะหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ยังต้องเซตเจ้าเส้นอายไลเนอร์นี้นะคะด้วยอายแชโดว์สีดำสนิท อีกหนึ่งรอบ ถ้าคุณชื่นชอบที่จะใช้เป็น liquid หรือเจลอายไลเนอร์นะคะ แล้วสามารถเขียนให้เป็นเส้นเล็กๆได้ก็ทำแบบนั้นได้เช่นกัน แต่พิมเชื่อว่าคนส่วนมากมักจะมีอายไลเนอร์ที่เป็นดินสอนะคะ เพราะนั้นสามารถประยุกต์ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องแบบไปซื้อใหม่ซื้อเพิ่มนะคะ คือใช้เป็นแปรงแทนนะคะ จากนั้นพิมใช้สีดำที่อยู่ใน palette อันเดิมนะคะผูผ้านะคะ เพื่อเซต อายไลเนอร์ตรงนี้ แล้วก็ขอบตาล่างเขาก็ปล่อยนะพิมเห็นเหมือนเขาแบบว่าไม่ได้ ช่วงนี้เป็นหวัด <laughs> ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วด้วยนะคะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรที่ขอบตาล่างมากมายนะคะแล้วก็ไม่ได้ลงมาสคาร่าด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่าอยากให้มันดูสว่างมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะพิมใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Can Make Eyeliner Pencil นะคะ เห็นไหมโฟกัสเร็วนะคะก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแท่งแบบนี้นะคะสามารถที่จะหมุนตรงนี้แล้วก็ปลายออกมาทางนี้ได้เลยไม่มีฝานะอันนี้นะคะอันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะคะอันนี้เนี่ยใช้เพื่อที่จะลงตรงช่วงขอบตาล่าง โดยเฉพาะเขาในเอกสารที่เขาส่งมาเขาบอกอันนี้นะคะดีไซน์มาเพื่อใช้ลงที่ขอบตาล่างโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะอย่างนี้มีช่วงหนึ่งที่สาวๆเกาหลี ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ก็ยังคงเป็นเทรนด์นั้นอยู่นะคือแบบว่าชอบที่จะมีขอบตาล่างแบบเป็นก้อนๆติ่งๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าทำแบบนั้นแล้วมันทำให้ดูเอ่อตาโตมากยิ่งขึ้นถึงขั้นที่แบบว่าไม่ได้เอาเส้นด้ายไปไปล็อกให้มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ใช้วิธีการไปผ่าตัดเอาไขมันสอดเข้าไปอย่างนั้นจริงๆเลยคือเรียกว่าศัลยกรรมอีกหนึ่งอย่างว่างั้นนะคะเรียกว่าโอ้โหกล้ามากเลยอะคือจะแบบว่า แล้วถ้าเกิดเทรนด์นั้นมันผ่านไปอะเพียงแค่ แค่คิดอะนะ เพราะว่าอย่างโอเคทำจมูกเนี่ยคือทำจมูกโอเคจมูกมันคงไม่ไปไหนคือมันก็คงจะเป็นเทรนด์จมูกโด่ง forever ไม่มีเทรนด์จมูกบี้เท่าไหร่เพราะพิมเองจมูกบี้มาตลอดก็ยังไม่เห็นเทรนด์มันมาถึงสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เขามีไปทำกันนะนะโอเคนะคะ จากนั้นนะคะพิมใช้สีนี้ค่ะที่เป็นออกทองทองแวบๆอันนี้นะคะ หรือถ้าเกิดคุณไม่มีคุณมีสีนี้คุณจะใช้สีเดิมก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าพิมมีในนี้ใน palette นี้ด้วยก็เลยจะใช้สีนี้ดูนะคะ สีที่เป็นสีออกทองทองนี้นะคะ เพื่อมาเซตเจ้าอายไลเนอร์สีขาวที่ใต้ดวงตานะคะ แต่จะไม่ได้ลงให้มันหนามากมายนะคะ แค่เซตให้เขาไม่ไหลไปไหนก็พอ อืม อะไรประมาณนี้ จากนั้นขั้นสุดท้ายก็ขนตาแล้วค่ะ ขนตาวันนี้ที่พิมใช้นะคะ เป็นของยี่ห้อนี้เลย อันนี้บังเอิญว่าเป็นของอันนี้พอดีนะคะ เป็นของยี่ห้อ Preciosa นะคะ เบอร์ ห้าศูนย์หนึ่ง บี เค บี เค เค ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ จะเป็นขนตาที่แบบออกบางๆนะคะ จับแล้วเหมือนจะขาด <laughs> แบบตอนดึงออกมาจากกล่องอะตายแล้วจะขาดไม่เนี่ยขาดคามืออะไรประมาณนี้นะคะ หน้าตาแบบเนี้ยนะคะ คือเบาบาง บางมากนะคะ พอติดออกมาแล้วก็จะดูเป็นธรรมชาติ แต่ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าชอบติดขนตาปลอมจะรู้ว่าถ้าเป็นธรรมชาติก็ไม่ต้องติดก็ได้มั้ง <laughs> ขนตาปลอมก็บางอยู่แล้ว แล้วขนตาขนตาจริงก็บางอยู่แล้ว ถ้าติดขนตาปลอมลงไปบางอีกไม่รู้ติดทำไมนะคะ แต่เนื่องจากขนตาจริงเนี่ยไม่สามารถจะดัดให้งอนโค้งเด้งขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ต้องติดขนตาปลอมให้มันคนดูขนตาปลอมบางๆอะไรประมาณนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวติดขนตาปลอมแป๊บเดียวค่ะเอาละค่ะได้ตามาเรียบร้อยได้หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงแก้มกันบ้างนะคะ ต่อจากเจ้า Dear My Muse ตัวนี้นะคะ ที่เป็น บี บี Fluid ของ It's Skin นะคะ ยังมี blush on ด้วยนะคะ ให้ blusher มาสองสีนะคะ คือเบอร์สองและเบอร์สามนะคะ ซึ่งเป็นสีที่แบบว่าเกาหลีเกาหลี <laughs> นะคะ ซึ่งเวลาเราปัดแก้มเนี่ย เราก็มักที่จะชอบปัดสองสีนี้ผสมกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ โดยที่ปัดตรงนี้ไว้ข้างหลังๆหน่อย สีชมพูไว้ข้างหน้าข้างหน้าหน่อย หรือถ้าเกิดว่าอยากจะให้ดูกลมกลืนนะคะ ปัดสองสีพร้อมกันแล้วลงเฉพาะตรงช่วงหน้าแก้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชื่นชอบของคุณนะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมจะเอาสองสีผสมกันเลย แล้วก็ปัดเฉพาะตรงช่วงหน้าแก้มให้ดูแบบลำยอง ผ่องใสอะไรประมาณนี้นะคะ ปัดเลย นะคะสองสีผสมกัน ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ขอที่หลังมือนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อให้สีมันผสมกันนะคะ อย่าเยอะนะ อย่าเยอะเพราะว่าลุคลำยองเนี่ยเขาเป็นแบบออกหน้าแนวไข่ปอกนิดนึงนะคะ คือแบบผิวขาว ขาวลำยอง ขาวเป็นยองใยอะไรประมาณนี้นะคะตชื่อตรงกับชื่อเขามากๆ แต่ว่าก็ให้มันมีแบบทินของสีนิดๆนะคะ คือลุคนี้เนี่ยเขาจะไม่เน้นเลยเขาจะเน้นตามีขอบตานิดนึง แล้วก็ปากจัดๆพิมพ์เห็นจาก เอาใหม่นะ พูดไม่ค่อยนั่นนะ ปากสีเข้มๆนะคะ ปากจัดๆมันดูไม่ค่อยดีเนาะ ปากสีเข้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยพิมพ์เห็นบางทีก็เป็นปากสีส้ม ปากสีชมพู ปากสีแดงนะคะ คือเน้นของลุคเขาเนี่ยคือที่ปากนะคะ เพราะนั้นใครที่ชอบสไตล์ลำยองก็เน้นที่ปากกันไป หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังรู้สึกว่าเอ้ยพี่คะหน้าหนูก็ไม่ไข่ไม่รูปทรงไข่เหมือนลำยองนะคะมีเหลี่ยมตรงนั้นเหลี่ยมนี้ก็ shading ทิ้งได้เช่นกันนะคะลองดูนะคะไม่ยากอะไรสำหรับใน palette อันเอ็นสำหรับเจ้าใน blush อันนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีอันที่เป็นสำหรับใช้ในการไฮไลท์ได้ด้วยนะคะซึ่งเหมาะสมอย่างมากสำหรับหน้าเราที่ไม่ได้หน้าเบ้าคุณนุชคุณคุณนุ่นโอ้ตายนุ่นวรนุชนะคะคุณนุชอะไรคุณนุชเลยคุณนุ่นวรนุชมาก็ shading highlight อะไรพวกนี้สักหน่อยนะคะให้มันดูมีมิติบ้างอย่างของพิมพ์เนี่ยก็สมควรนะคะที่จะสาดลงไปตรงดั้งนิดนึงนะคะเพราะดั้งน้อยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี่ยค่ะโหนกแก้มนิดนึงก็ได้นะให้ดูว่าเป็นเงาเงานะคะ อะไรประมาณนี้ จะใช้มือก็ได้นะคุณจะใช้มือใช้นิ้วลงก็ได้นะคะแต่แนะนำว่าอย่าไปลงตรงช่วงนี้มากนะคะเดี๋ยวมันจะดูแบบสว่างเวอร์เกินนะคะมันจะกลายเป็น เวอร์ละนุช <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ นิดหน่อยพอออกไปโดนแสงกระทบตกโดนแรงๆก็จะดูแบบอืมมันทำไมมันดูวิ่งวังอะไรอย่างนี้นะคะเยอะอืม เอาละเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับอีกสีหนึ่งของด้านนี้เดี๋ยวค่อยมาใช้กันนะคะสำหรับลิปสติกวันนี้นะคะอย่างที่บอกคือเขาเน้นสีสีก็ยังคงอยู่ใน ของใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะคือจะเป็นของ It's Skin Dear My Muse อันนี้เหมือนกันนะคะแต่จะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็น lip tint ซึ่งไม่เคยเห็น packaging แบบนี้มาก่อนเลยน่ารักมากนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูทีอันอันที่พิมได้มานี้จะเป็นเบอร์สองกับเบอร์สี่นะคะอันนี้เบอร์สองนะเปิดขึ้นมาคุณก็เห็นก็ลิปสติกธรรมดานี่นาเปล่านะอันนี้เป็นแบบ เป็นแข็งๆไหมคะแล้วก็ด้านบนเนี่ย จะเป็นรู ให้บิดแล้วก็เจ้าเนื้อ tint เนี่ยมันก็จะพุ่งออกมาตรงนี้นะคะโดยที่ตอนนี้ยังมีทั้งหมดสองสีคือเบอร์สองกับเบอร์สี่นะคะเบอร์เบอร์สองเบอร์สองสีแดงเบอร์สี่สีออก rose น่ารักมากนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆทาไล่ไปทีละสีดีไหมเอาสีอ่อนก่อนแล้วกันนะคะเราจะได้เห็นว่าเออลุคสไตล์ลำยองแล้วแต่คุณสามารถที่จะเอ่อแต่งให้ปากสีอ่อนก็ได้ปากสีเข้มก็ได้นะคะนี่บิดแล้วนะ เห็นปะขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ใช้แปรงนะคะแนะนำว่าใช้แปรงคือคุณสามารถที่จะทาเมื่อวานนี้ตอนพิมพ์ test เนี่ยพิมใช้วิธีเอาเนี้ยเอานิ้วตึ๊กแล้วก็แต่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 บริฝีปากก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้ใช้แปรงได้ก็จะดีกว่านะคะมันจะเนียนกว่านิดนึง อืมเท่านี้นะคะคุณก็จะได้ลำยองลุคแรกไปเรียบร้อยนะคะคือออกแบบ innocent นิดนึงช่วงหาสามีคนแรกๆอะไรประมาณนี้นะคะก็จะแบบวันนี้มีผมกระดกออกเลยนะตอนแรกม้วนงุ้มเข้านะคะแต่พอมัดเป็นจุกปุ๊บแล้วพอปล่อยมามันกระดกออกด้วยตัวมันเองนะคะไม่ได้ทำอะไรพิเศษอืมแล้วก็ lip tint ของเขาค่อนข้างมีความชุ่มชื่นนะคะเพราะนั้นใช้ได้ทีเดียวนะคะมาลองสีกันบ้างนะคะจะได้แบบครบลุคแบบลำยองนะคะปากปี๊ดๆจะเม้มไม่ค่อยออกแล้วเพราะเป็นเนื้อ tint ด้วยนะคะติดแน่นทนนานว่างั้นเถอะ มาอีกสีหนึ่งนะคะมาดูสีเบอร์สองบ้างนะคะซึ่งเป็นสีที่แดงกว่า เขาบอกว่าลิปสติกแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งที่ว่าปกติถ้ามันเป็น tint ใช่ไหมคะแล้วเป็นไอ้แบบที่เป็นแปรงแล้วดึงมาแล้วแปรงมาอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันเพราะมันมีแปรงในตัวแต่แบบนี้เนี่ยคือมันเล็กกว่าแล้วก็เวลาบิดขึ้นมามันออกมาทางข้างบนคุณสามารถที่จะเอาอันนี้ค่อยๆทาอย่างนี้เลยก็ได้เช่นกันนะคะแล้วที่สำคัญคือพอเราจะใช้เสร็จสามารถใช้ทิชชู่หรือใช้ผ้าชุบน้ำเปียกๆเนี่ยหมาดๆนะไม่ต้องเปียกเช็ดนะมันก็จะดูเป็นเหมือนลิปสติกแท่งใหม่สวยงามตลอดเวลาเออก็ช่างคิดเนอะคนเกาหลีนี่แบบว่าละเอียดอ่อนนะคะ แดงแดง เอาละ ได้ปากมาเรียบร้อยนะคะซึ่งถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าสีมันแค่ไม่พอหรือแบบนี้สามารถที่จะเอาลิปสติกนะคะทาทับก็ได้เพราะว่าพอมี tint เป็น base ปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันจะติดแน่นทนนานนะคะไปจนถึง นั่นแหละติดแน่นทนนานอุยตายทำไมปิดไม่ลงนะคะ อืมปิดไม่ลงต้องระวังนิดนึงเนาะ อ่ะโอเคลงแล้วนะคะแหมนี่เมื่อมีลิปสติกพุ่งออกมานะคะขอทาเพิ่มเลยแล้วกัน สำหรับคุณที่แบบว่าริมฝีปาก มี ขอบปากที่ชัดเจนนะคะแล้วอยากให้แต่งมาสไตล์แบบนี้ให้มันออกเกาหลีแบบนี้นะคะสามารถที่จะใช้คอนซีลเลอร์กลบขอบปากหรือว่าใช้รองพื้นกลบขอบปากก่อนได้นะคะแล้วก็ค่อยลงลิปสติก หรือว่า lip tint ประเภทนี้นะคะเพื่อให้มันดูแบบว่าเออนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะจากนั้นนะคะสามารถที่จะเพิ่ม จุดนี้ได้เดี๋ยวนะหาแปรงที่เหมาะสมนะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้นี้ที่สีอีกสีหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้ที่อยู่ใน blush นะคะก็คือจะเป็นสีที่อยู่ข้างๆกันกับสีส้มมันนี่นะคะเขาบอกสีนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับการเอามาลงตรงแบบว่าช่วงโบตรงนี้นะคะให้ปากมันดูแบบ เจอออกมาอีกนิดนึง อย่าเขียนเยอะจนเป็นหนวดนะมันจะตลก <laughs> แล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะ เอาล่ะนะคะเท่านี้นะคะก็ได้ลุคแบบของลำยองนะคะใน จากการตีความของพิมพ์จากภาพที่ส่งมาให้แล้วที่ไปพยายาม Google หาเอานะคะก็คือจะได้ออกมาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยคือหน้าผิวเนียนดังไข่ปอกเครื่องสำอางน้อยตาน้อยแค่อายไลเนอร์เส้นเดียวแล้วก็ขนตา ที่ไม่เป็นแพนะคะชี้ๆเป็นเส้นๆออกมาแล้วก็ปากสีจัดๆนั่นเองนะคะก็ลองดูค่ะพิมพ์ว่าลุคนี้ไม่ได้ยากนะคะสามารถแต่งไป everywhere เลยลุคนี้เพราะมันน้อยจริงๆนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณ tone down สีลิปสติกให้มันเป็นชมพูสีพีชสีอะไรอย่างงี้รับรองได้ทุกที่นะคะทุกเวลาเอ่อพิมพ์ว่าถ้าต่ำกว่ามัธยมก็ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ น้องจะเยอะไปนิดนะคะเอาแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อยเริ่มแต่งก็ได้นะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจบเท่านี้ค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ